สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ไทยชนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์โพธิศรีนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรเดช สุเพียวครับ
วันนี้พวกผมจะพาไปดูรีวิว
บ่อปลานะครับ
บ่อปลา
เลี้ยงเป็ดนะครับ
นะครับ เป็ดก็จะอยู่มุมนู้นนะครับ
สร้างยังไม่ค่อยเสร็จครับ
ส่วนบ่อเลี้ยงปลาก็จะอยู่มุมนี้ ส่วนพันโรงกับทีมงานก็จะ ทำขยายพื้นที่ให้โล่งสะอาดนะครับ จะได้ความปลอดภัย
เรียบร้อยครับ รั้วนี้กัน น้องๆมาจะได้ไม่ตกสระครับ
แล้วก็กันหมาแมวด้วยนะครับ
มาเลยครับ ครับ
มึงทางนู้นทำอะไร
ดูกันเลย
ทำ
มาดูครับ ไม่มีค่ะ
นี่ก็มีปลานะครับ ปลากระโดดขึ้นมากินอาหารนะครับ
ปลาตะเพียน ครับ
อันนี้ก็ยัง ล้อมไม่เสร็จนะครับ มันยังขาดอีกนิดหนึ่งนะครับ
นู่นปลาครับ ปลากินอาหารเยอะๆครับ นะครับ
นี่ก็ท่านรองวิทยาของเรานะครับ
ปลาครับปลาครับ ปลากินอาหารดูครับ ส่วนตรงนั้นก็เล้าเป็ดครับ
ถ้าใครอยากมารับชมก็มารับชมที่นี่นะครับ โรงเรียนบ้านไปเดินนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ ที่รับชมนะครับ
ครับ